สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมอาร์มรับทราบครับผม
ผมจอร์จโอฮาน่าครับ
โอ้ยปัญญาอ่อนไม่มีที่สิ้นสุด
วันนี้พี่ Garnier Men presents Free Fire in Real Life ซัดสิวให้ได้ใน สิบ วิเขาได้จัด สาม เกมพิเศษมาให้เรา fighting กันแบบว่าเฉพาะกิจ
อ๋อเขาจะให้เรา fight กันเหรอฮะ
fight กันดิ ชนะไปเลย
เอาเลย
เกมทั้งหมดมี สาม เกม และมีค่าพลัง เอช พี หน้าใสให้กับทีมละหนึ่งหลอด ซึ่งต้องรักษาค่า เอช พี ของตัวเองให้อยู่ได้นานจนถึงเกมสุดท้าย ทีมไหนซัดสิวจนชนะ สอง ใน สาม เกม ถือว่าชนะไปเลย ส่วนทีมที่แพ้ต้องถูกลงโทษโดยสไลเดอร์บอโคลนยักษ์
คุณจะ fight กับพวกผม คุณมีแค่ หก คน พวกผมมีตั้ง สี่ คน
โอ้โหกูอยาก
เดี๋ยวก่อนนี่มึงเรียงเรียงคำไงวะ
แต่ถามว่าพวกผมกลัวไหม
ไม่มีทาง
ไม่มีทางแล้วครับ
ผมมีตัวละครลับอยู่แล้ว
เฮ้ย
ขอเชิญตัวละครพิเศษครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะ
ผมเป็นไงรอเลยแหมแต่
จะไหวเหรอพี่หน้าแบบว่า ดูแบบว่าอุ้ยไอ้อย่างเงี้ย
เดี๋ยวรอของจริงอย่าร้องไห้แล้วกันนะฮะ
เฮ้ย เฮ้ยพวกนี้ขึ้นเลย
พี่ฝั่งเขาอ่ะมีพี่ต่อนะแล้วดูฝั่งเรานี่พี่แตน
พี่ต่อฮอร์โมนแตนห่อหมก วันนี้ดูเดือดแน่นอนครับ เกมแรกจะเป็นยังไงไปรับชมกันครับไป
ไปดูกันเลย
เกมแรกซัดสิวใน สิบ วิฟาร์มได้สุดฤทธิ์กติกาคือทั้ง สอง ทีมแข่งยิงเป้าซัดสิวให้ได้ภายใน สิบ วิ ใครยิงได้ก่อนจะได้รับ drop box item ซึ่งมีไอเทมสำคัญหลากหลาย ซึ่งหนึ่งในนั้นมีโฟม Garnier Men Acno Fight ไอเทมที่ทุกทีมต้องสะสมไว้เพื่อฮิวเพื่อนที่บาดเจ็บเพื่อเติมพลัง เอช พี ของทีม ยิ่งเก็บมากยิ่งยืด เอช พี ได้มาก ทีมไหนได้คะแนนมากที่สุดจากการยิงคือผู้ชนะ
อ่าในเมื่อทีมคุณมี หก คน ทีมผมมี ห้า คน
ทำยังไง
เดี๋ยวผมจะโอนให้ออกเพิ่มคนคนหนึ่งแล้วกัน
เอาเขาออกง่ายกว่า
เอาเหรอ
กูอยากเปลี่ยนทีมจริงๆเลย
เรามาเสี่ยงดวงกันดีกว่าทุกคนยืนยืนหน่อยยืนหน่อยอ่า ถ้าเกิดนิ้วนี้ชี้ไม่ได้ใครออกเลยนะ กูแบบอยากให้เพื่อนทุกคนเล่นอ่ะจริงๆนะเว้ย
กูขอหมุนได้ไหมได้ได้เดี๋ยวหาว่าโกงไงพร้อมยังมาหนึ่งสองไป
เฮ้ยมันได้
โอ้ขอโทษ ขอโทษจริงๆมา
เฮ้ยอีกทีได้ป่ะพี่สัญญาว่าไม่ได้เตรียม
เอาถ้าฝั่งกูฉลาดเลยนะ เอาไปดูกันครับคู่แรกพี่อาร์มกับพี่ต่อครับ
เริ่มกันด้วยหัวหน้าทีมทั้งสองทีมครับ
ลุย ค่อยๆเล็งพี่ค่อยๆเล็ง โอ้โห ได้
เดียว ตีกันแรงอ่ะ
นำไปก่อนนะครับกับโอฮาน่าหนึ่งคะแนน
เมื่อกี้ผมพี่ต่อเขาอาจจะบังเล็งเป้ายากผมเลยไปโกนผมมาน่าจะเล็งง่ายขึ้น
ขอขอเวลานอกครับแสงมัน reflect นะครับ
หัวหัวเพื่อนผมครับหัวเพื่อนผมครับ
อืมใส่กริ๊ก
เริ่มยิง
เร่ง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  สีอะไรอ่ะ
ของเราของเรา
เห็นเห็นไอ้ล้อรถนั่นไหม
ไหนเออทำไม
นั่นแหละ
เขาไม่ได้ให้มึงยิงเหรอ
คู่ที่สามคุณดิวกับคุณต้นกล้า
ไปไอเดียวไปเลยเนี่ยคุณตื่นแต่เช้าเลย
เฮ้ย
นิ่งๆแบบนี้ยิงไวนะครับ คู่ที่สี่คุณจอร์จและคุณสบอน
ถ้าพร้อมแล้วยิงแกผม
ไม่เลือกจังหวะเพลงช้าๆวะจะเล่นนานๆ
ลูกหมอน
ไม่ใช่สามชาครับแต่สามหนึ่งครับแบบนี้คู่สุดท้ายคุณจ๊อบและคุณปกป้อง
ถ้าพร้อมแล้วยิงไปไปไปยิง
เห็นเสื้อกูสีดำไหมนะ
ขอแค่สองนัดนัดแรกวัดระยะนัดสองเป้งเลย
โดนเป้า
ใช่ ใช่โดนอะไร
แม่นแค่ไหนก็แพ้อยู่ดีนะครับ
เดี๋ยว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 ขำอะไรอ่ะนั่นน่ะ
ก็มึงขำอะไรนะ
ก็ดีใจไงชนะไงเกมที่แล้วชนะมา
ผมเทตัวเอง
อ่ะคุณได้ของรางวัลของคุณไป
เออ
ผมก็ยังดียังได้ของผม
พูดซะอยากดูข้างในเลยทีเดียวเชียวแหละ
ฮึบ
อะไร อะไร
หลิวอ่ะ
มาทำอะไร
บังแดด
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยแต่จริงๆเราก็มีของดีเหมือนกันนะพี่ นี่เลยครับผม Garnier Men Acno Fight ถ้ามีนี่นะรับรองว่าพร้อมซัดสิวทุกเมื่อแน่นอนครับ
โอ้บราโวบราโวนี่คือน่าจะดีที่สุดในกล่องนี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากดูผมบ้างเปล่า
อ่าไหนขอดู
ผมก็มีเหมือนกัน เฮ้ Garnier Men Acno Fight พร้อมซัดสิวได้ทุกเมื่อเหมือนกันครับผม ไม่จบแค่นี้นะนี่ให้ดูคร่าวๆก่อนชุดเล็ดคัช มีเยอะเบา มีเยอะเบา
ขอดูชุดเต็มๆได้ไหม
นี่เขาเรียกว่าชุดเลดคัชอย่างแจ่มมีหรือเปล่า
ทำยังไงถึงมี
ถ้าท่านผู้ชมนะครับผมอยากจะมีชุด Red Cut อย่างนี้นะครับผม ไปซื้อเลยครับ Garnier Men Acno Fight และคุณก็จะมีสิทธิ์รับชุด Red Cut แบบนี้ในเกมเท่ๆได้เลย
ผมให้คุณแค่เกมเดียว เกมหน้าเดี๋ยวเจอกันดีกว่า
อ่ะผมว่านะ ก่อนจะไปซัดสิวกันเกมต่อไปเนี่ย เดี๋ยวมาฮิวหน้าแล้วก็กำจัดแบคทีเรียที่หน้าด้วยนี่เลยครับ Garnier Men Acno Fight กันก่อนดีกว่า
อ่ามาผมขอก่อนเลยได้ไหมหน้าผมเลอะพอดี จบไปแล้วกับเกมแรกครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่ต่อครับ
ไม่ว่าคุณจะลุยเกมยันเช้า หรือว่าลุยภาคสนามแบบพวกเราแบบนี้นะฮะ ก็ต้องอย่าลืมไอเทมสำคัญอย่าง Garnier Men Acno Fight Foam นะฮะ ที่จะมาช่วยซัดสิว แล้วก็ลดการสะสมของแบคทีเรียใน สิบ วินาทีให้หายห่วงด้วยกัน เกมหน้านะฮะ จะเป็นเกมอะไรต่อไปติดตามได้ใน Garnier Men Acno Fight ตอนต่อไปครับผม
เย้ รอก่อน รอก่อน รอหน่อยเดี๋ยวก่อนรอในเกมรอในเกมรอในเกมดีกว่า